ลองชักดูครับนั่งก็ได้นั่งแบบดิ้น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 ก็ได้ ดิ้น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  ดิ้นดิ้น ทีนี้ คนยืนอยู่ทำไง คนยืนอยู่ทำไง ยืนอยู่ทำไงเคลียร์ของออกนะครับเคลียร์ของออก เคลียร์ของออกเสร็จเคลียร์ของเสร็จทำไงเอาคนป่วยนอนคนป่วยนอนลง ชักนอนลง เสร็จเคลียร์ของเสร็จแล้วทำไงครับ คลายออกนะครับคลายออกคลายออกสมมติเราคลายแล้ว ทำท่าคลาย ทำท่าคลายออกทำท่าคลาย คลายเสื้อผ้าคลายอะไรออกเอ้ยลืมไปอย่างหนึ่งคือเอาของ ไปรองหัวให้เพื่อนด้วย ครับมีกระเป๋า ก็รองได้เสื้อกันหนาวเรารองได้สมุดหนังสือเรารองได้นะครับเพื่อไม่ให้หัวกระแทกนะครับทีนี้ นอนทำท่านอนตะแคง ทีนี้ทำท่านอนตะแคงเราจะ ดูก่อน ดูก่อนนะครับทุกคนดูท่านอนพลิกไม่เป็นแขนหัก นะ พลิกไม่เป็นแขนหักนะครับทีนี้เรา เอาแขนข้างที่อยู่ใกล้ตัวเรา ข้างหนึ่งแนบของเพื่อนนะครับของคนป่วย นอนหงายคนป่วยนอนหงาย แขนข้างหนึ่งชิดหู แขนข้างหนึ่งชิดหู แขนเพื่อนแขนเพื่อน แขนเพื่อนชิดหู แขนแบบนี้เลยยืดขึ้นยืดขึ้น ยืดขึ้น แบบนี้นะครับคนป่วย เขาถ้ามันติดกำแพงก็หันอีกทางหนึ่ง ทีนี้อีกแขนข้างหนึ่งอีกแขนข้างหนึ่งพาดแบบนี้ครับลักษณะนี้ที่คอเพื่อนอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง นะครับ แล้วก็พลิกไปทางแขนที่ยืดพลิกไปทางแขนที่ยืด ครับอันนี้คือจัดท่า ให้เพื่อนที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีพลิกไป ทับแขนหักได้นะครับ นะครับแล้วก็จัดท่าให้เพื่อนดีๆให้เพื่อนนอนสบาย พัดอันนี้พัดวีได้ พัดได้วีได้แต่ขออย่างหนึ่งคือห้ามมุง ห้ามมุงนะครับก็คือช่วยก็ช่วยไปแล้วก็ ทำพื้นที่มันโล่งหายใจได้สะดวกนะครับอากาศถ่ายเทสะดวกห้ามมุงนะครับ โอเค ทีนี้ เปลี่ยนกันบ้างเปลี่ยนกันบ้างคนป่วยเปลี่ยน เสร็จเคลียร์ของเสร็จแล้วทำไงครับ คลายออกนะครับคลายออกคลายออกสมมุติเราคลายแล้ว ทำท่าคลาย ทำท่าที่ก่อน ครั้งแรกเคลียร์พื้นที่เลยเอาของออกให้หมด หากระเป๋า หากระเป๋าหาเสื้อผ้า ไปรองหัวให้เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนหัวแตกนะครับไปลอง หาเสร็จ ไทย แขนข้างหนึ่งชิดหู แขนข้างหนึ่งชิดหู แขนเพื่อนแขนเพื่อน แขนเพื่อนชิดหู เอาของไปรองหัวให้เพื่อนด้วย ครับมีกระเป๋า กระเป๋าก็รองได้เสื้อกันหนาวเรารองได้สมุดหนังสือเรารองได้นะครับเพื่อไม่ให้หัวกระแทกนะครับทีนี้นะครับแล้วก็ดึงมือออกดึงนิ้วชี้ออกแล้วก็มาประสาน แบบนี้
อย่ากระแทกอย่ากระแทกอย่ากระแทกกดลงไปเฉยอย่ากระแทก ดันลงไปเฉยดันลงไปเฉยอย่ากระแทก
ตัวเราปลอดภัย เอากางแขนออก พื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ดูซ้ายดูขวาด้วยมีโต๊ะเก้าอี้มีสายไฟไหมหรือเข้าไปไฟช็อตอีก
เก่งมาก
นะครับก็นั่งลง ครับนั่งลงคุกเข่าลงเข่าหนึ่งข้างอยู่หัวไหล่นะครับอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงสะดือคือสุดหุ่นพอดีนะครับกางออกนิดนึงโอเค ทำไมขั้นตอนต่อไปทำไมครับปลุกก่อนครับปลุกก่อน ปลุกเสร็จไม่ตื่นทำไง ยกมือขึ้น
อย่าเพิ่ง
ยกมือขึ้นพูดว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติ
พูดไปถูกต้องแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนสติไม่รู้สึกตัวเอาพูดเดียว
ไม่รู้สึกตัว เอา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติไม่รู้สึกตัว
ช่วย
ช่วยโทร1669
และขอเครื่อง
และขอเครื่อง
AED
AED
มาด้วย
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 แล้วก็เสร็จ
โอเครับทราบกำลังไปครับ
แล้วเสร็จแล้วก็
แล้วก็เริ่มเลยครับทีนี้เริ่มเลย
เราไม่ถนัดมือไหนลูกไม่ถนัดมือไหน ไม่ถนัดซ้ายซ้ายเอาซ้ายลูกเอาซ้ายลาดเลยซ้ายลาด ปุ๊บลากมาจากราวนมตรงกลางปั๊บแล้วก็เอาสันมืออีกข้างหนึ่งทับ แล้วก็มือหนึ่งประกบแล้วก็ แต่ก็เหยียดตรงกันเหยียดตรงกันจะเพิ่งออกเหยียดตรงกันโน้มตัวไปข้างหน้าแขนตึง นั่นเหมือนกัน1และ2และ3 4และ5และ6 7 8และ9 10 11และ2 3 4
26 27 28 29
20
26 27 28
9 30 โอเค30 30
อ่ะใครยังไม่ทำลูก
ใครอยากทำแล้ว
อยากช่วยมันกลายเป็นเขาช่วยแล้วแบบ
ใครอยากทำไม่ต้อง
ขอทำแล้วลูกขอทำแล้ว เจ๊ทำหรือยัง
ทำแล้วเมื่อกี้